สวัสดีค่ะ พบกันวันอาทิตย์วันหยุดนะคะ กับบ่าวช่องฮักแฮงสไตล์นะคะ วันนี้บ่าวก็อยู่ในมุมพักผ่อนของตัวเองนะ อยู่มุมหลังบ้านนะคะ อยู่กับน้องๆเด็กๆตรงหน้าตรงนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้บ่าวก็จะมาจัดโปรต้อนรับวันที่เก้าเดือนเก้านะคะ แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูโปรตรงนั้นมาดูลูกไม้ต้นนี้ก่อนนะคะ ทุกคนนี่สวยงามมาก ลูกไม้ต้นนี้นะคะ เป็นลูกไม้ที่เป็นการผสมโดยพี่ออสนะคะ จากสวนอภิพัฒน์การ์เด้นที่จันทบุรีนะคะ พี่ออสแบ่งปันเบามาเลี้ยงชื่นชมหนึ่งต้นนะคะ นี่น้องโตแล้วตอนนี้นะคะ เบาก็เอามาเลี้ยงฟูมฟักชื่นชมน้องนะคะ จนแบบน้องโตสวยสะพรั่งขนาดนี้นะคะ ทุกคนนี่ให้ดูสีสัน เขาจะออกเป็นแบบว่าสวยนะทุกคน มันจะหลบแดดไหมเอ่ย ตรงนี้ชัดสุดแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ยน้องจะเป็นลักษณะแบบว่า เป็นใบยาวนะคะ เป็นใบยาวนี่นะคะ ขอบใบมีความพลิ้วไหวแบบนี้นะคะ ทุกคน ลักษณะจะเป็นใบยาว พื้นใบจะแบบว่าด่างๆสวยๆอย่างนี้นะคะ ด่างชมพูมีมิ้นมิ้นเข้านะคะ แล้วแบบก้านเขาก็แบบแข็งแรงนะ ก้านเป็นแบบว่าสีสายบัว นี่ทุกคนน้องมีหน่อแล้วนะคะ น้องมีหน่อแล้วด้วยหน่อสวยด้วยนะคะ ต้นนี้อายุครบประมาณ แปดเก้า เดือนแล้วแหละนะคะ แปดเก้า เดือนแล้วก็พาทุกคนมาชมก่อน พามาอัปเดตก่อนนะคะ นี่ น้องสวยอ่ะ ทุกคนจะให้น้องชื่ออะไรดี เป็นลูกไม้เมล็ดอยู่นะคะ ทุกคน แล้วก็พร้อมทำจำนวนแล้วแหละ แต่ว่าเบายังไม่มีชื่อให้น้องเลยนะคะ คือสีเขาชมพูหวานๆแบบนี้นะคะ ตัดกับสีแบบว่าน้ำตาลเขียวๆออกน้ำตาลบางๆเนาะ คือไม่เข้มเท่าไหร่นะ ไม่เข้มเท่าไหร่แบบน้ำตาลแบบนี้นะคะ สวยมากเลยต้นนี้นะคะ ต้องขอบคุณพี่ออสมากๆนะคะ แล้วก็พาทุกคนมาอัปเดตตรงนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูต้นที่เราจะแบ่งปันกันต่อดีกว่านะคะ สำหรับโปรวันนี้ โปรต้อนรับวันที่เก้าเดือนเก้านะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะ ในตู้ปลานี้แบ่งอะไรได้บ้าง นี่นะคะ โปรต้อนรับวันที่เก้าเดือนเก้านะคะ วันนี้ฟรีค่าส่งนะคะ ต้นนี้จะเป็นรัตนมนตรานะคะ อยู่ในกระถางไซส์สี่นิ้วนะคะ ต้นที่หนึ่ง สามร้อยเก้าสิบฟรีค่าส่งนะคะ ทุกคน สามร้อยเก้าสิบฟรีค่าส่งต้นที่หนึ่งนะคะ โอเค เผื่อใครอยากจะแคปหน้าจอนะคะ ด่างสวยมากเลยนะ นี่พิจารณาฟอร์มกันดูก่อนนะคะ ตัวนี้เขาจะสวยนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยสำหรับรัตนมนตราจะเป็นไม้ด่างอีกต้นหนึ่งที่แบบว่ายิ่งเลี้ยงยิ่งสวยนะ ได้แดดดีๆสวยมาก ต้นที่สองนะคะ ต้นที่สองทุกคน มองชัดกันไหมเอ่ย ต้นที่สองนี่ด่างด่างสวยมากเลยนะ ต้นที่สองนี่ประมาณนี้ เผื่อใครอยากจะแคปหน้าจอนะคะ คือเบาถ่ายแล้วมันมองไม่เห็นอ่ะ มันมืดๆ สามร้อยเก้าสิบฟรีค่าส่งนะคะสำหรับโปรนี้ฟรีค่าส่งนะคะ ต้นที่สองผ่านไปรัตนมนตรา ต้นที่สามนะคะ ต้นที่สามต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็ด่างสวยนะคะ ต้นนี้ยังต้นเด็กอยู่นะคะ แต่ว่าก็เบาแบ่งที่ราคาเท่ากันนะ เพราะว่าเขาด่างสวยมาก รัตนมนตราต้นที่สาม สามร้อยเก้าสิบนะคะ อยากได้แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ มาดูต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไปต้นนี้ ต้นนี้คือไก่สยามนะคะ มาดูทุกคนหลอดใหม่มาสวยมาก หลอดใหม่มาสวยมาก ต้นนี้นะคะ ปกติแบ่งที่ เก้าร้อยห้าสิบ วันนี้พิเศษให้ที่ แปดร้อยเก้าสิบ ไก่สยามต้นนี้นะคะ แปดร้อยเก้าสิบ นะคะ ฟรีค่าส่ง ฟรีค่าส่งทุกต้นนะคะ มาดูต้นต่อไปนะคะ ต้นนี้มีต้นเดียว แล้วก็ใบใหม่มาด่างแบบนี้นะคะ มีเหลืองเข้าแล้ว ดูความด่างเขานะคะ ด่างทุกต้น เขามีชื่อว่ามนมายานะคะ ต้นนี้แรมากนะคะ มนมายา ต้นนี้เบาแบ่งที่ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ สี่ร้อยห้าสิบ ถ้าไม่มีใครเอาเบาเก็บตั้งแม่นะ ต้นนี้ <laughs> เล็งไว้แล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ สวยมาก แล้วก็ตรงนี้จะเป็นดารานพรัตน์นะคะ ที่เขาไม่ด่าง เขาไม่ป้ายนะคะ กระถางนี้มีอยู่สองต้นนะคะ ห้าสิบบาท ห้าสิบบาท อันนี้มีค่าส่งนะคะ ทุกคน มีค่าส่งนะ มีค่าส่งนะคะ แล้วก็มาดูต้นนี้เขาจะแบบว่าออกแนวแผงๆหน่อยนะ ทิพวารี เป็น เป็นดารานพรัตน์นะคะ ทุกคน แต่เขาไม่ป้ายอ่ะ เราก็ให้ชื่อว่าเป็นทิพวารี แต่เขาออกส้มๆอ่ะ ออกหน้าส้มๆอ่ะ ห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ สวยมากเลยนะ ช่วงนี้ดารานพรัตน์แผงนี่คือแบบว่าเขาต้องเลี้ยงให้สุดอะ เลี้ยงไปให้โตอะ จะได้รู้ว่าเขาแผงแผงสวยแค่ไหนเนี่ย อีกต้นหนึ่ง ดารานพรัตน์แผงหน้าออกส้มๆอ่ะ ทุกคน หน้าออกแบบยังไงอ่ะ ส้มๆแหละนะคะ อันนี้เศรษฐีเรือทอง เศรษฐีเรือทอง อันนี้ไม่แบ่ง <laughs> อันนี้เดี๋ยวว่าจะเก็บไว้ตั้งแม่นะคะ เศรษฐีเรือทอง แต่ถ้าใครอยากได้ก็ลองทักมาจีบดูนะคะ ต้นนี้สวยมาก สวยมาก แต่ว่าจะเก็บไปตั้งแม่ ตั้งใจว่าอย่างนั้น อันนี้มัน อ่า มณีล้อมเพชรแผลงนะคะ ใบใหม่ล่าสุดด่างฮาร์ปมาอย่างนี้นะคะ ต้นนี้หกสิบบาท หกสิบบาทนะคะ อันนี้มีค่าส่งนะทุกคน มีค่าส่งหกสิบเหมือนกันนะคะ มณีล้อมเพชรแผงแบบหน้าโอรสโอรสนะ ออกแบบว่า ฮาร์ปมาเลยนะ ด่างทุกใบนะ ด่างทุกใบ แล้วก็อันนี้ โอ้โห กระถางนี้มีไม่รู้กี่ต้น แต่เขาแผงแบบว่าออกแนวแบบ หวานๆหน่อยนะ อันเนี้ย เราจะเก็บไปเลี้ยงทำสวยๆ ทำเป็นแบบว่าฟอร์มกอดีไหมอันนี้ เขาเผื่อใครอยากได้นะคะ เผื่อใครอยากได้ เขาสวยนะ สวยแบบหวานหวานละมุนละมุนน่ะ ให้แบบว่าให้สีชมพูมาบางๆอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะไล่ๆเข้ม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 ไปเรื่อยๆ มีหลายต้นเลย ห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ ใครอยากได้ก็ทักมา ห้าสิบบาทค่าส่ง ค่าส่งก็แบบ เหมือนแพ็คส่งให้เฉยๆนะ เป็นว่าค่าส่งห้าสิบบาทสำหรับต้นที่ต้นละห้าสิบ ห้าสิบนี้นะคะ ทุกคน อันนี้มีต้นนี้หกสิบบาทหนึ่งต้น นะคะ จัดชุดโปรกันดีไหม เดี๋ยวเรามาจัดโปรกันดีกว่าเนาะ อ่ะ เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ ไก่สยามหนึ่งต้น เราให้ไก่สยามหนึ่งต้น ถ้าใครรับชุดนี้ มีชุดเดียวนะคะ มีชุดเดียว แล้วก็ รัตนมนตราต้นนี้ หนึ่งต้น แล้วก็ มณีล้อมเพชรแผลงต้นนี้ หนึ่งต้น ต้นไหนอีก แล้วก็ดารานพรัตน์แผงที่แบบว่าออกหน้าส้มๆเขา สวยมากเลยนะ อีกหนึ่งต้น เฉพาะต้นนี้ต้นเดียวเบาขายแปดร้อยเก้าสิบนะคะ ไก่สยาม อันนี้ก็สามร้อยเก้าสิบ แต่ เฉพาะโปรวันนี้วันเดียวนะคะ วันนี้วันเดียวแล้วมีชุดเดียวด้วยนะคะ ชุดนี้ สีต้นนี้นะคะ เบาให้ที่ เก้าร้อยห้าสิบ บาท ฟรีค่าส่งนะคะ เก้าร้อยห้าสิบ บาทฟรีค่าส่งต้นนี้นะคะ ก็จะมีสีต้นนี้นะคะ ก็จะมีหนึ่งเลยไก่สยาม ต้นสวยๆเลยนะคะ ไก่สยามนี่หลอดใหม่มาแล้วนะคะ ไม่เผือกแน่นอนนะคะ หลอดใหม่มาแล้ว เขียวขาวเหลืองมาแล้ว แล้วก็ รัตนมนตาอันนี้ด่างสวยมากนะคะ ต้นที่สอง ต้นที่สาม นี่ มณีล้อมเพชรแผงหน้าแบบโอรสโอรส ชมพูโอรสนะคะ หน้านิยม แล้วก็ นี่นะคะ ดารานพรัตน์แผงที่เป็นทิพวารีเขาออกจะเป็นแบบหน้าส้มๆนะ นี่ เอาไปเลี้ยงไล่ฟอร์มเอา เก้าร้อยห้าสิบ บาทฟรีค่าส่งนะคะ ชุดนี้มีชุดเดียวหมดแล้วหมดเลยเนาะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เบาลาทุกคนไปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ